สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหญิงแล้วก็รายการ The Landmark เช่นเคยนะคะ เป็นรายการที่จะพาทุกคนไปกินไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆนะคะ วันนี้หญิงก็อยู่ที่ร้านข้าวซอยลำดวนฟ้าฮ่ามเชียงใหม่ค่ะ สาขาสุขุมวิท บี ที เอส บางจากค่ะ วันนี้เมนูที่เราสั่งมานะคะ ก็เราสั่งมาทั้งหมด สอง เมนูค่ะ เป็นข้าวซอยไก่แล้วก็เป็นข้าวซอยเนื้อค่ะ ข้าวซอยไก่นี้ เป็น The Best ของร้านนะคะ ที่ทุกคนต้องสั่ง จริงๆ ก็ มาชิมกันเลยค่ะ ไก่มาเป็นน่องใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะทุกคน คำใหญ่ๆเลยนะคะ เขาจะมีเครื่องเคียงมาให้นะคะ ก็คือ ผักกาดดองแล้วก็หอมแล้วก็มะนาวนะคะ เมื่อกี้ลืมใส่ เดี๋ยวใส่ก่อน <laughs> เนี่ยค่ะทุกคน อืม อร่อยมากเลยค่ะ ทุกคนต้องมาลองนะคะ
อะไรอ่ะ อะไร ขนมเหรอ อะไรอันไหนอ่ะที่เป็นกระปุกเหรอ ไอ้ร้านขนมเนี่ยที่มันจะขายช้าขาย
เดี๋ยวเรามาลอง ข้าวซอยเนื้อกันบ้างดีกว่า
เซ็นทรัลก็ได้เป็นเนื้อ ที่ร้านขนมที่มันจะขายทาร์ตไข่อ่ะ
อันนี้จะเป็นข้าวซอยเนื้อนะคะ
ร้านอะไรนะ
เออ
ร้านขนม
ชื่อร้านขนม K A
คนดูเนื้อ
เออ
N O M ขนม
นี่ค่ะ
มันจะขายทาร์ตอะเป็นหลักแล้วก็มีขนม
เนื้อชิ้นอย่างนี้เลย เรามาชิมเนื้อกันดีกว่า
ทาร์ตไก่ไอ้นั่นน่ะไข่
นี่นะคะ
เราก็ไม่ชอบแต่ไอ้ขนมไอ้
เมอแรงอ่ะกินว่าเอมันจะมีห่อเล็กๆอันนั้นนะเมอแรง
เฮ้ยอันนั้นนั่น
เออ
อยู่ในกระปุกก็อร่อยว่ะ
มันดีมากเลยทุกคน
อัลมอนด์อัลมอนด์กรอบ
อัลมอนด์เออ
ต้องมาลอง ต้องมาลอง
แต่เมื่อวานนี้จะไปแกะกินอะไรรู้ไหมที่ว่าแบบมันก็จะเหมือนกับไอ้ไอ้ อาหารไอ้ขนมไข่นะ
เครื่องเคียงด้วยนะคะ
ที่กินแล้วละลายในปาก
ขนมผิวใครบอกว่าเหมือนขนมผิว
ใส่เข้าไป
เครื่องเคียง แต่อร่อย
ไข่ขาวเขาทำมาจากไข่ขาว
เมื่อวานกินอร่อย
หญิงเป็นคนที่กินเปรี้ยวนะทุกคน
คนหมดกระปุก
บีบมะนาวไปค่ะ
กินคนเดียวเอ๊ะนี่หมดแล้วเหรอเนี่ย แล้วเสร็จแล้วก็เลยตายหาแล้วเราเจ็บใจว่าเราไปซื้อที่ไหนเราก็หาตาม
ที่ร้านขนม
เอาร้านขนมไม่เข้าท่าว่ะ
อืมเป็นเป็นเนื้อเอ็นนะคะทุกคน
ใส่สาขานี้ข้าง มีแต่ภาษาอังกฤษ
นี่ กรุบกรุบ
อืม
หญิงเป็นคนหนึ่งแหละที่ชอบเอ็น
ลาดพร้าวมีเซ็นทรัลบางกะปิน่าจะมีอยู่นะ
อืม
ใช่ใช่
ว่าเซ็นทรัลบางกะปิ
น่าจะ
นี่ค่ะ เอ็นเนื้อชิ้นใหญ่ๆ อร่อย อร่อย อร่อยมาก
ไม่ใช่เซ็นทรัลบางกะปิเดอะมอลล์บางกะปิ
หญิงก็สั่งน้ำโอเลี้ยง
ไม่แน่มันมีไม่ทุกที่นะ
เขามาเป็นขวดอย่างนี้นะคะเทใส่แก้ว
ไม่รู้ว่ามันเขียนอยู่ในข้างถนนน่ะ
เอาแล้วเหรอ
มันเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะอ่านเดาออก
สำหรับใครนะคะที่อยากมาทานร้านข้าวซอยลำดวนฟ้าฮ่ามของเชียงใหม่นะคะ ก็สามารถมาได้เลยที่ซอยสุขุมวิท เก้าสิบเจ็ดทับหนึ่ง นะคะ หรือว่าจะง่ายๆเลยก็ขึ้น บี ที เอส มาลง บี ที เอส บางจากเลยค่ะ หรือว่าสำหรับใครที่จะขับรถมาเองนะคะ ก็เดี๋ยว หญิงจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ เป็นลิงก์ Google Map นะคะ ก็ตามแมปมาได้เลยค่ะ แล้วก็ร้านบรรยากาศดีมากนะคะ เหมือนไปทานที่เชียงใหม่เลย ค่ะวันนี้เราก็อิ่มอร่อยไปกับข้าวซอยเนื้อแล้วก็ข้าวซอยไก่แล้วนะคะ ท่านใดอยากมาทานทางร้านก็ยังมีอีกหลายเมนูเลย อย่างเช่น ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ ไส้อั่วแล้วก็น้ำพริกหนุ่มค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่อง Black Duck Channel ด้วยนะคะ ค่ะ อี พี ต่อไปหญิงจะพาไปทานอะไรฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย